กระแสน้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อค่ำวันที่ สี่ ตุลาคมอย่างรวดเร็วและเพิ่มขึ้นสูงจาก สิบ เซนติเมตรเป็นเมตรกว่าๆในเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงทำให้น้ำเอ่อเข้าท่วมโรงงานต่างๆซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และรองเท้าภายในนิคมสหรัตนนครทั้งหมดก่อนถึงเวลาเที่ยงคืน น้ำที่ไหลบ่าเข้าท่วมอย่างฉับพลันทำให้พนักงานบางคนไม่สามารถนำทรัพย์สินต่างๆออกมาได้อย่างทันท่วงที ขณะที่หลายคนต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนที่สูงของโรงงานและบ้านพักในนิคมเพื่อรอรับการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ซึ่งท้ายที่สุดทุกคนก็ได้รับการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินอุปกรณ์และเครื่องจักรต่างๆภายในโรงงาน เก้า ตุลาคมสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวิกฤตหนักมากขึ้นเมื่อน้ำจากตัวเมืองเริ่มไหลบ่าท่วมถนนสายโรจนะก่อนขยายวงกว้างมากขึ้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ระดับน้ำในคลองข้าวเม่าได้เอ่อล้นเข้ามาในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะบริเวณโรงงานฮอนด้าทำให้แนวคันกั้นดินที่มีความสูงถึงหกเมตรพังทลายลงมาเป็นแนวยาวส่งผลให้กระแสน้ำจากพื้นที่ด้านนอกพุ่งเข้าสู่พื้นที่ด้านในซึ่งมีเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ของนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้อย่างรวดเร็วแม้นิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้จะมีการเร่งซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำและพยายามสูบน้ำออกอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สำเร็จจนต้องยอมปล่อยให้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะจมอยู่ใต้บาดาล สิบสาม ตุลาคมนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเดินทางมาตรวจเยี่ยมแนวคันกั้นน้ำของนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เมื่อเห็นแนวคันกั้นน้ำของนิคมอุตสาหกรรมถูกกระแสน้ำกัดเซาะพังทลายลงมาก่อนนายกิติรัตน์จะหันไปสวมกอดกับผู้บริหารชาวญี่ปุ่นเพื่อปลอบขวัญและให้กำลังใจ ความพยายามหลายชั่วโมงในการต้านทานกระแสน้ำไม่ให้ไหลเข้าท่วมนิคมอุตสาหกรรมทั้งการเสริมแนวคันกั้นน้ำการเร่งกู้คันดินและใช้เครื่องสีนุกในการยกตู้คอนเทนเนอร์วางขวางเป็นคันกั้นน้ำแต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เป็นผลโรงงานกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งรวมทั้งวัตถุดิบและสินค้าต่างๆมูลค่านับหมื่นล้านบาทต้องจมอยู่ใต้น้ำและช่วงเที่ยงของวันที่ สิบห้า ตุลาคมแนวคันดินบริเวณด้านหน้าและด้านหลังของนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินก็ถูกน้ำกัดเซาะพังทลายลงมาส่งผลให้น้ำไหลทะลักเข้ามาภายในนิคมอย่างรวดเร็วก่อนจะไหลเข้าท่วมเต็มพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินซึ่งส่วนใหญ่เป็นโรงงานของกลุ่มนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นและสหรัฐต้องจมอยู่ใต้น้ำเป็นแห่งที่สี่ ความเสียหายทางธุรกิจอุตสาหกรรมในพื้นที่นิคมสหรัตนนครส่งผลให้โรงงานกว่า สี่สิบ แห่งต้องปิดทำการเช่นเดียวกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมโรจนะและโรงงานอีกเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งในนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคซึ่งส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นส่วนยานยนต์อุตสาหกรรมยางและพลาสติกมูลค่าการลงทุน หกหมื่นห้าพัน ล้านกว่าบาทต้องได้รับผลกระทบหยุดกระบวนการผลิตตามสายพานอุตสาหกรรมรวมทั้งแรงงานอีกกว่าแสนคนที่ต้องตกงานชั่วคราวซึ่งการเยียวยาและการประเมินความเสียหายจะเริ่มต้นอีกครั้งก็ต่อเมื่อน้ำลดแล้ว